เฮ็ดหยัง
ไปบอกนาเดียต่อน้ำลง
เอาน้ำลงสาบ่
เออ
โอเค
มื้อคืนเฮามันสิบ่ได้ต่อนะ คนสิหลาย เอาลงไว้มื้อนี้เลย
โอเค
มันก็บกพอดีล่ะ
FC ถามว่าพ่ออชิตะตื่นยังป้านาง ปลุกลาวแหน่ <laughs> เดี๋ยวๆ เอาบัง ซูมไปเบิ่งตอนลาวกำลังกางเต็นท์ แต่ว่า FC สิคิดว่าลาวกำลังเพิ่งตื่นนะ <laughs> พุ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง FC ทักมาว่าพ่ออชิตะตื่นยังป้านาง ปลุกลาวแหน่ นี่ค่ะพ่ออชิตะ <laughs> ในภาพบรรยายนะคะ พ่ออชิตะเพิ่งตื่นค่ะ <laughs> เว้าหยอกๆ ลาวกำลังกางเต็นท์หลังที่ 3 นะคะ เว้าหยอกๆ ว่าลาวเพิ่งตื่นค่ะ แต่ลาวตื่นตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ อันนี้ลาวกินข้าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ นะคะ ถ้าบ่อธิบายนะ ก็สิคิดว่าลาวเพิ่งตื่นนะคะ แต่เต็นท์ลาวหลังแรกค่ะ หลังใหญ่นี่ค่ะ แล้วเพิ่นตื่นแล้วค่ะ เพิ่นกำลังกางเต็นท์หลังที่ 3 นะคะ ต้องรีบจับจองจุดที่ตัวเองจะนอนไว้ก่อน เดี๋ยวรถมาเยอะ ก็คือ จะไม่ได้ตรงจุดที่เราอยากนอนนะคะ เนี่ยค่ะ ใกล้ๆ สระ เดี๋ยวจะต่อน้ำจากโซลาร์เซลล์นะคะ เดี๋ยวให้ลุงเดียไปต่อ เพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮือนี่บ่มีหม่องจอดรถนะคะ ก็สิ คือต่อท่อมันก็สิมีปัญหานะคะ เพราะว่าถ้ารถจอดนะคะ เดี๋ยวก็จะต่อน้ำจากโซลาร์เซลล์นะคะ
เฮ็ดแบบให้แซ่บ
บรรยากาศสาย ฮ้อนสิบัดนึงค่ะ ฮ้อนเอาสิบัดนึง
ค่อยเก็บไว้ปลูก
เอาให้เบิ่งอันนี้ค่ะ ว่า นี่เป็นเชือก เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งค่ะว่า <laughs> อิหยังในบริเวณนี้คืออิหยัง อ๋อ เดินมาห้องน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ ฮ้อนแดดค่ะ ฮ้อนแดด ยังอยู่กับเต็นท์อยู่ค่ะ กางไว้ก่อนนะคะ ค่ะวันนี้ทีมช่างบิวอินนะคะ ก็เฮ็ดงานปกตินะคะ ทำงานปกติ เมื่อคืนป้านาง ถ่ายห้องน้ำ ตอนกลางคืนนะคะเปิดไฟแล้วก็ถ่ายให้เบิ่ง อันนี้มาดูตอนกลางวัน คือ เอาเป็นว่ามันบ่ทันเรียบร้อยนะคะบ่ทันเรียบร้อยเราก็ เอาที่ แก้ขัดไปก่อนเนาะ แต่เรื่องการใช้ห้องน้ำก็สะดวกสบายแล้วค่ะ สะดวกสบาย มีคืออาบน้ำได้4ห้อง เข้าห้องน้ำได้3นะคะ เนาะ เดี๋ยวบ่ายๆจะไปถ่ายงานอยู่วัดให้เบิ่งนะคะการเตรียมงาน พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าการจัดร้านอิหยังต่างๆนะคะ จุดอิหยังต่างๆเดี๋ยวป้านางสิไปถ่ายให้เบิ่งบ่ทันได้ไปถ่ายทางวัดเลยค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ บักหมูเนี่ยงอนแม่แล้วเริ่มมีอาการงอนแม่แล้วย่างไปเบิ่ง 2-3 เทื่องอนแม่เฮ้ยทำไมวันนี้ไม่มีใครมาหยอกไม่มีใครมาเล่น นำ เพิ่นยากหยังน้อประมาณนี้นะคะหมูน้อย มีอาการนั่งมองทาง นั่งแนมทางนะคะ มา เดี๋ยวบ่ายแน่ก็สิมีเข้ามาแล้วค่ะ FC นะคะ ตอนนี้รู้อยู่ว่าทุกคนกำลังเดินทาง ค่อยๆเดินทางนะคะ ขับรถระมัดระวังค่ะง่วงก็พัก จอดพักนะคะง่วง อยากให้ทุกคนมาเฮ็ดบุญแบบมีความสุข สบายใจบ่ต้องฟ้าวค่ะใจเย็นๆค่ะแม่น้อยมาฮอดแล้วค่ะแม่น้อย แม่น้อยมากับแม่ฮักนะคะ แม่ฮักบุรีรัมย์ แต่อีหลา คืนนี้ก็คืออยู่กับทีมรถตู้ค่ะ เล่นอยู่ หนองบุญมากนะคะโคราช จบงานก็จะเดินทางเลยอะค่ะ แต่แม่หน่อยต้องมาเตรียมงานก่อนนะคะเป็นแม่งาน เตรียมงานก่อน บรรยากาศให้เบิ่งค่ะ รู้ว่าทุกคนกำลังเดินทางมาค่ะ คันว่าเฮ็ดบุญกับอีหล่า มีแต่คนอยากมา แต่ว่าตั้งแต่เช้ามาก็มีมาร่วมเฮ็ดบุญนะคะ ร่วมทำบุญเฉยๆนะคะ ไม่ได้มา คือบัตรเบิดเนี่ยเพิ่นมีกันเบิดแล้วค่ะ แต่อยากร่วมเฮ็ดบุญอีกต่างหากจั่งซี้นะคะ คนละ 5 บาท 10 บาท มีรายชื่อเบิดค่ะ ลงชื่อเบิดนะคะ ทุกคนมีรายชื่อหมด บ่แม่นว่ารับซื่อๆนะคะ มีบัญชีค่ะ เหมือนกับกฐินครั้งที่แล้ว แต่กฐินของปีนี้นะคะ จะ ทุกอย่างสิดีกว่าปีที่แล้วเยอะ คือทุกอย่างเป็นการจัดงานครั้งแรกก็จะไม่ค่อยพร้อมนะคะ อย่างงานผ้าป่าอันนี้นะคะ งานบุญอันนี้นะคะ งานบุญของอีหล่าเนี่ยก็คือแบบร่วมเฮ็ดบุญกัน ก็ถือว่างานแบบนี้ก็เป็นงานครั้งแรก อีกแบบหนึ่งนะคะ ครั้งแรกของการจัดงานแบบนี้นะคะ แบบไม่ใช่แบบกฐิน แบบกฐินเราก็มีประสบการณ์แล้ว อันนี้งานแบบนี้นะคะ ก็มี เราก็ได้บทเรียน บทเรียนก็คือประสบการณ์ต่างๆ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คือมีการตกค้างเยอะแยะ แต่ว่าทุกอย่างก็ตรวจสอบได้นะคะ ตรวจสอบได้นะคะ แต่ให้เวลา เดี๋ยวให้เจ๊แอนมันจัดการค่ะเรื่องนี้ เพราะว่ารายชื่อนะคะ รายชื่อกับบัตรที่จอง บัตรจองอะไรต่างๆ เนี่ย จองเสื้ออะไรต่างๆ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก็สิมีการแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางนะคะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ลุงเดียด้วยค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอิ๋ง แล้วก็ป้าวันนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน ก็คือบ่ข้ามโฆษณานะคะ เบิ่งโฆษณาให้แหน่เนาะ สุดยอด FC ขอบคุณ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ คอมเมนต์มา เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็สู้นะคะ ป้านางให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ มีหยังก็ทักทายกันเข้ามาค่ะ มีโอกาสก็คงสิได้พบได้พ้อกันนะคะ บ่ไปไสค่ะ ป้านางก็อยู่นี่ค่ะ อยู่กับทีมหลังบ้านนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ ทักทายกันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวป้านางจะมาอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังนะคะ ก็จะมีถึงบ่ได้ตอบ ก็เข้าใจป้านางนำเด้อค่ะว่า ถ้าเป็นช่วงยากๆ ก็อาจสิวุ่นวายหน่อยนะคะ แต่ก็จะพยายามตอบย้อนหลังก็ได้ <laughs> นะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า มีความคืบหน้าจั่งใดก็สิลงคลิปให้เบิ่งอีกนะคะ สวัสดีค่ะ